เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกมสามก๊ก Reborn 3D นะครับ และวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่วิชาสามก๊ก Reborn 3D 102 กันต่อฮะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนการอัพทะลวงกันนะครับสำหรับเขาเรียกว่าการทะลวงตัวทอง ว่าเขาเรียกว่าแต่ในแต่ละขั้นเนี่ยใช้ของอะไรใช้เท่าไหร่ ตั้งแต่ตัวทองแท้นะครับ แล้วก็ตัวทองที่ถูกอัพมาจากเกรด15ไปเกรด17 แล้วก็เกรด16เกรด18 เดี๋ยวจะบอกกันแบบละเอียดยิบเลยนะครับ มารอดูกันได้เลยนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวต้องขอบคุณข้อมูลก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณเคนด้วยนะครับ ตัวละครเคนชินอยู่เซิร์ฟ1นะครับกิลเวอร์นะครับ ก็เป็นผู้ support ข้อมูลนี้นะ แล้วก็ขอบคุณคุณวีด้วยนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุระติดต่อคุณเคนให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งสองคนนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเรียกว่าการอัพทะลวงคืออะไรนะฮะ การอัพทะลวงเนี่ยจะอยู่ในเขาเรียกว่าตัวละครระดับสีทองนะครับ เราขอเรียกว่าทองแท้ ทองแท้เนี่ยจะเป็นพวกลิโป้จิวยี่ จูล่ง ขงเบ้งอะไรอย่างนี้ครับที่ต้องใช้ป้ายทองเปิดนะครับ ส่วนพวก ทองเขาเรียกว่าเป็นพวกทองที่แบบถูกอัพมาจากตัวละครเก่าอะไรเงี้ย ก็จะขอเรียกว่าแบบ พวกทองแบบทองเกรด17 กับทองเกรด18ละกันนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ฟังก์ชันทะลวงเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะมีเฉพาะตัวทองเท่านั้นนะครับ ในการทะลวงแต่ละครั้งมันจะบวก stat ต่างๆนะครับ ที่ไม่เท่ากันยิ่งทะลวงเยอะจะยิ่งบวกเยอะนะครับ แล้วก็จะมีสูงสุดนะครับ ทะลวงได้ถึงระดับ 2-5 นะครับ แต่ว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ 1-1 เท่านั้นนะนะครับ ก็จะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวทองแท้หรือเป็นตัวทองระดับเกรด18 ที่ถูกอัพมานะครับ ก็เขาเรียกว่าจะมีฟังก์ชันทะลวงเหมือนกัน แต่ว่าของจะใช้ไม่เท่ากันนะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีระดับเขาเรียกว่า3 step มันจะใช้แบบไม่เท่ากันเลย ก็คือแบบตัวทองแท้นะครับ ตัวทองเกรด16 มา 18 แล้วก็ตัวทองเกรด15 มาเกรด17 จะใช้ไม่เท่ากันหมดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้อะไรกันบ้างนะฮะ ทำแผนภาพให้แล้วนะ เหมือนเดิม โอ้ งานดีงานดีบอกเลย <laughs> มา เดี๋ยวไปกันที่ตัวทองแท้ก่อนครับ ตัวทองแท้เนี่ยก็เอารูปริโป้มาเป็นตัวแทนเนอะนะครับ ก็มีเงื่อนไขและก็การใช้ทรัพยากรตามที่เห็นนะครับ มาเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ อัพทะลวงระดับแรกเนี่ยจะเป็นการอัพทะลวงตั้งแต่1เขาเรียกว่า1-1ถึง1-5นะครับ ขั้น1-1เนี่ยจะใช้มุกเทพนะครับ1ลูกนะ แล้วก็เศษอัพทอง140 ชิ้นนะครับ ส่วนการทะลวงขั้น1-2เนี่ยจะใช้มุกเทพ2ชิ้นนะครับ แล้วก็เศษอัพทองยังเป็น140 ชิ้นอยู่นะครับ ส่วนทะลวงขั้น1-3กับ1-4เนี่ยจะใช้เท่ากันนะครับ นั่นก็คือ มุกเทพ เขาเรียกว่าขั้นละ4ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทองขั้นละ300ชิ้นนะครับ ส่วนทะลวงขั้น1-5เนี่ย จนไปถึงเขาเรียกว่าทะลวงขั้น2-2เนี่ย จะใช้เท่ากันนะครับ นั่นก็คือขั้นละ มุกเทพเนี่ย5ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทองเนี่ย460 ชิ้นนะครับ นี่คือขั้นละนะ ก็จะดูเยอะหน่อยนะครับ แต่พอมาในกรณีทะลวงขั้น2-3และ2-4แล้วเนี่ยจะกระโดดมาเลยครับ นั่นก็คือใช้ขั้นละเขาเรียกว่ามุกเทพ6ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง600นะ ส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นขั้น2-5นะครับ จะใช้เยอะหน่อยจะเป็นมุกเทพ7ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง760ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย อัพถึง2-5แล้วเราจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดนั่นก็คือมุกเทพ45ลูก กับเศษอัพทอง 4,220 ชิ้นนะครับ นี่คือทั้งหมดที่เราต้องใช้นะฮะในการเขาเรียกว่า ซัดจัดเต็มในการทะลวงเลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทะลวงตัวทองแท้ให้สุดเนี่ยก็ตามนี้นะฮะ ป้า ต่อไปนะครับเราจะไปดูเขาเรียกว่า ตัวทองที่ถูกอัพมานะครับ จากเกรด16เป็นเกรด18นะครับในกรณีนี้พี่เลยเขียนเป็น G-18 ไว้นะครับก็มาจากเขาเรียกว่าเกรดหรือว่าบางคนเรียกว่าตัวทองเกย์ก็ว่ากันไปนะฮะโอเคพี่ก็เลยเอารูปไทสูจู้มาเป็นตัวแทนนะฮะสำหรับตัวทองเกรด16มา18นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มกันตั้งแต่ที่1-1เหมือนกันนะครับก็จะใช้มุกเทพ1ลูกแล้วก็เศษอัพทอง120ชิ้นนะครับ ส่วน1-2เนี่ยก็จะใช้เขาเรียกว่ามุกเทพ2ลูกเนาะนะครับแล้วก็เศษอัพทองยังเป็น120ชิ้นอยู่นะครับ พอเป็น1-3เนี่ยจะกระดึบมาหน่อยนะฮะเป็นมุกเทพ3ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง240ชิ้น นะครับ1-4เหมือนกันใช้เท่ากันนะครับ พอมาเป็น1-5เนี่ยจนไปถึง2-2นะครับ ในแต่ละขั้นจะใช้มุกเทพนะครับ4ลูกนะครับแล้วก็จะใช้เศษอัพทอง ขั้นละ360ชิ้นนะครับ ก็เขาเรียกว่าเริ่มเพิ่มมาแล้วเนอะนะครับ พอในการทะลวงขั้น2-3แล้วก็2-4เนี่ยจะใช้มุกเทพขั้นละ5ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทองขั้นละ480ชิ้นนะครับก็จะเพิ่มมาอีกนะฮะ ส่วนขั้น2-5เนี่ยซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้มุกเทพ6ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทอง600ชิ้นเลยทีเดียวนะ แต่ว่าจะสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะน้อยกว่าตัวทองแท้นะแล้วก็รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วทรัพยากรที่ต้องใช้เนี่ยนั่นก็คือมุกเทพ37ลูกแล้วก็เศษอัพทองนะครับ 3,360 ชิ้น นะฮะก็ค่อนข้างต่างเลยเนาะจากตัวทองแท้นะครับ มา เราไปดูตัวต่อไปกันเขาเรียกว่าเป็นตัวทอง ระดับเกรด17นะครับ ซึ่งถูกอัพมาจากตัวแดงเกรด15เนาะนะครับ ในที่นี้เอาตัวอ้วนเซี่ยวมาเป็นตัวแทนนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูการทะลวงกันนะครับ ในกรณีนะครับขั้น1-1และ1-2เนี่ย จะใช้เท่ากันนะครับนั่นก็คือมุกเทพ1ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทอง ขั้นละ100นะครับ พอมาเป็นการทะลวงขั้น1-3และ1-4เนี่ยก็จะใช้เท่ากันนะครับนั่นก็คือ มุกเทพ ขั้นละ2ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทองขั้นละ200ชิ้นนะครับ พอมาเป็นทะลวงขั้น1-5นะครับจนถึงทะลวงขั้น2-2เนี่ย ก็จะใช้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ มุกเทพขั้นละ3ลูกนะครับและเศษอัพทองขั้นละ300ชิ้นนะฮะ คราวนี้เนี่ย พอมาเป็นทะลวงขั้น2-3และ2-4เนี่ยมันจะเพิ่มมานิดนึงนั่นก็คือ ใช้มุกเทพขั้นละ4ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทอง ขั้นละ400ชิ้นนะฮะ พอมาขั้นสุดท้ายเนี่ยขั้น2-5เนี่ยจะใช้เยอะสุดละ ก็จะเป็นมุกเทพ5ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง500ชิ้นนะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเราจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดนั่นก็คือมุกเทพ28ลูกนะครับแล้วก็เศษอัพทอง 2,800 ชิ้น โอเคมันก็จะลดหลั่งตามกันมาตั้งแต่ตัวทองแท้ตัวทองเกรด18แล้วก็ตัวทองเกรด17นะครับ ก็ในกรณีนี้สำหรับคนที่เลือกตัวอัพก็คำนวณดูเอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแบ่งการทะลวงได้ในแต่ละตัวแหละนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงเนาะนะครับ สรุปกันแบบไวๆนะครับตัวทองแท้ ใช้ทรัพยากรทั้งหมดนะครับ ในการทะลวงแบบสุดเลยจนถึง2-5เนี่ย ใช้มุกเทพ45ลูกนะครับและเศษอัพทอง 4,220 ชิ้นนะครับ ตัวทองแท้นะ ต่อไปครับ เป็นตัวทองที่ถูกอัพมาจากเกรด16เป็นเกรด18นะครับ ทะลวงถึงขั้นสุดเลย2-5จะใช้ทรัพยากรทั้งหมดนั่นก็คือมุกเทพ37ลูก และเศษอัพทอง 3,360 ชิ้นนะครับ ก็สำหรับเขาเรียกว่า ตัวทองที่ถูกอัพมาเขาเรียกว่าจากเกรด16เป็นเกรด18จะตามนี้นะ ต่อไปครับ สำหรับเขาเรียกว่าตัวทองระดับสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ ระดับ15อัพมาเป็น17นะครับ ในการทะลวงขั้นสุดเลย2-5นะครับ จะใช้ทรัพยากรทั้งหมดนั่นก็คือมุกเทพ28ลูกนะครับและเศษอัพทอง 2,800 ชิ้นนะครับ นี่ก็คือเขาเรียกว่าการสรุปให้ดูนะว่าทั้งหมดแล้วในแต่ละเขาเรียกว่าตัวทองในแต่ละแบบเนี่ยใช้ทรัพยากรเท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วก็ในข้อแนะนำนะฮะเนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดนะครับยังไงลองแบ่งในการทะลวงดูนะครับ อย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะแบ่งแบบเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลองไปปรับดูกันเองนะ พี่ก็จะทะลวงลิโป้แบบเขาเรียกว่า อยู่ที่1-4ก่อนเนาะนะครับ เพราะว่าทรัพยากรพี่เริ่มตันแล้วนะครับก็พอใช้ได้อยู่ตอนนี้สำหรับลิโป้นะครับ โจจูเนี่ยพี่จะยังใช้แค่ขั้นเดียวก่อนนะครับเพราะว่าของหมดพอดีแล้วก็ ไทสูจู้เนี่ยเนื่องจากพี่ใช้เป็นตัว damage หลักเลยในทีมนะครับก็จะอัพเยอะหน่อยนะครับก็จะทะลวงมาเป็นเขาเรียกว่า1-3นะครับแต่จริงๆแล้วก็ว่าตั้งใจจะให้มันสุดประมาณ1-5แหละแต่ไม่รู้ว่า มุกเทพมันจะออกให้มาไหมนะเพราะว่ามุกเทพมันค่อนข้างจะออกยากนะอย่างที่บอกว่ามันได้มาจากการเปิดกาชาตัวทองเนาะนะครับแล้วก็ได้มาจากการเขาเรียกว่าย่อย เขาเรียกว่าพวกเศษหินในที่รับมาจากหอคอยเนี่ยหอศึกมาเลือดเนี่ยครับที่เรารับมาตามชั่วโมงตรงเนี้ย นะครับ เวลามาย่อยก็มาย่อยตรงเนี้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เราไม่ได้กดรับเหรอ เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะตะกี้เราไม่กดรับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยตลกว่ะตะกี้เรากดปิดมาแล้วมันหายไปไหนอะ กำบั๊กหรือเนี่ย ทำไมเราต้องเจออะไรคอนเทนต์อะไรฮาๆวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วเรากดเข้าหอมามันจะโหลดให้ไหมวะ แต่ถ้ามันไม่โหลดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวออกไปก็ไม่ได้ก็ช่างมันเดี๋ยว มีไหม <laughs> อยู่ๆหายเฉยเอาโอเคไม่เป็นไรมันเข้าตรงนี้แหละมันก็จำแนกตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้มานะ เวรกรรมมือลั่นไปกดปิดทำไมวะเนี่ยมันไปหายตรงไหนวะ โอเคใครรู้บอกพี่ด้วยนะ <laughs> คอนเทนต์ตลกก่อนไป ยังไงก็เขาเรียกว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับวันนี้ได้ทั้งสาระและก็ได้ทั้งประโยชน์เลยนะสุดยอดมากๆเป็นไง คุณภาพจัดๆ <laughs> ก็ ก่อนไปนะครับขอบคุณคุณเคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะที่เขาเรียกว่ารวบรวมข้อมูลมาให้นะแล้วก็ขอบคุณคุณวีด้วยนะครับที่เขาเรียกเป็นธุระให้นะครับขอบคุณทั้งสองคนเลยนะ ก็เขาเรียกว่า support พี่แบบว่าโหเต็มที่มากๆเลยขอบคุณจริงๆครับ ยังไงแล้วก็ใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมเขาเรียกว่ากดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามพี่ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกคำถามเกี่ยวกับการทะลวงหรือว่าคำถามเกี่ยวกับคลิปอื่นอะไรก็ตามนะเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกับสายต้องลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับเขาเรียกว่าคลิปข้างหน้าอะไรกันครั้งต่อไปฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะ